Happy Tips กับ Chef kani นะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องอาหารญวนหรือว่าอาหารเวียดนามนี่เองนะครับแน่ท่านผู้ชมคือประเทศไทยอ่ะเราก็จะแบ่งภูมิภาคของเราเป็นเหนือใต้อีสานกลางนะครับแล้วมีตะวันออกด้วย เวียดนามอย่างนี้เขาก็จะเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามกลางและเวียดนามใต้ อาหารน่ะแตกต่างกันยังไง ถ้าพูดถึงนึกถึงอาหารเวียดนามอย่างนี้ที่ขึ้นชื่อที่สุดคงจะเป็นเฝอเฝออย่างนี้ต้นตำรับอันนี้ก็คือมาจากเวียดนามเหนือนี่เองนะฮะอาหารที่ขึ้นชื่อนี่เฝอก็คือเวียดนามแล้วก็จะเป็น เอ่อบันกึนบันกึนอย่างนี้ก็คือปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะยวนอย่างนี้จริงๆแล้วของทอดอย่างนี้กับของสดอย่างนี้จริงๆแล้วก็คือว่าของชาวเหนือ ชาวเหนืออย่างนี้คือรสชาติเนี่ยค่อนข้าง เอ่อก็คือเมืองหลักๆที่นั่นก็คือเมืองฮานอยก็คือเมืองหลวงอาหารจะออกแนวแบบ ไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะฮะแบบ รสชาติอย่างนี้ จะไม่เค็มไม่หวานค่อนข้างจะบอกว่าไม่มีรสชาติเลยก็ไม่ถูกแต่ว่าทำไมอาหารเหนืออย่างนี้นี่เนี่ยเวียดนามเหนืออย่างนี้ก็จะ ให้เชฟนึกถึงอาหารญี่ปุ่นนิดหน่อยนะฮะคือไม่ไม่ได้เป็นรสชาติที่มันจัดจ้านเลยนะฮะของภาคกลางอย่างนี้เนื่องจากว่าภาคกลางอย่างนี้ก็คล้ายๆอีสานบ้านเราแต่นั้นอ่ะผักก็กินผักดิบผักสดก็จะเยอะแถวนั้นอย่างนี้จะค่อนข้างปลูกผักเกษตรกรนี่นี่มันเจริญติดอันดับนะฮะดังนั้นที่นั่นอาหารก็จะออกแนวที่ เผ็ดมากที่สุด สมัยก่อนเนี่ยนี้นี่เนี่ยก็คือเมืองหลวงก่อนที่ย้ายไปฮานอยอย่างนี้ก็จะอยู่ที่ภาคกลางก็คือหวยนี่เองแต่นั้นมันก็จะมีเมนูหนึ่งที่ขึ้นชื่อที่เขาเรียกว่าบุ๋มบ่อหวยบุ๋มบ่อหวยอย่างนี้ก็คือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อของหวยนี่เองเออนะรสชาติมันอย่างนี้ค่อนข้าง เผ็ดไม่ได้ไม่ใช่กับเผ็ดนะไม่ใช่เผ็ดพริกขี้หนูนะแต่ว่ารสชาติอย่างนี้ค่อนข้างจัดนะครับ ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวก็คือว่าสองเมืองใหญ่ๆก็คือดานังกับหวยอย่างนี้ต้อง ริมล่องเลยนะครับของบุ๋มบ่อหวย ส่วนใต้ใต้นี้คงจะเป็นตัวที่มันเจริญมากที่สุดเพราะว่าตั้งแต่สงครามมาอเมริกันมา เอ่อเป็นเมืองการค้าก็คือเมืองไส้ง่อนนี่เองหรือว่าเปลี่ยนชื่อเป็นโฮจิมินห์แล้วปัจจุบันนี้ แถวนั้นอย่างนี้ก็จะมีริม ทะเลเป็นพันกิโลเลยดังนั้นน่ะของอาหารทะเลดังของหลายๆอย่างอย่างนี้คือของสิ่งธรรมชาติที่มาจากของ แม่น้ำหรือว่าของทะเลอ่ะนี่ค่อนข้างจะเน้นที่นั่นเพราะว่า แม่น้ำโขง ประเทศที่จุดสุดท้ายที่ออกไหลออกมาจากอินโดจีนอย่างนี้ก็จะผ่านของเวียดนามใต้ก่อนที่จะเทออกไปที่ ทะเล South China เลยก็คือจีนใต้เลยนะครับดังนั้นอาหารเวียดนามอย่างนี้ก็ท่านผู้ชมมีโอกาสได้ไปเที่ยวเวียดนามหรือว่าปัจจุบันนี้ก็เริ่มบูมที่กรุงเทพแล้วก็มีหลายๆส่วนนะหลายๆร้านอาหารเวียดนามที่มาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไปทานอย่างนี้ก็จะมี เออรู้มากขึ้นว่าเฮ้ยนี่คือเนื้อกลางใต้หรือว่าที่ไปมาของเวียดนามในอินโดจีนอย่างนี้มีอิทธิพลขนาดไหนในอาหารกับอาหารไทยของเรา ในปัจจุบันนี้นะครับรายละเอียดสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วาซาบิเจเนอเรชั่น ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมอาหารอร่อยไหมอาหารเวียดนามนะครับในกรุงเทพอย่างนี้จริงๆแล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยกรุงเทพอย่างนี้เนี่ยไม่แพ้ที่ไปเวียดนามเลยเหมือนกันนะครับแล้วโคเก็ตของเราวันนี้ล่ะเป็นยังไงล่ะเอ้ยดูรายการเสร็จแล้วนี่น่ะจะเข้าครัวไปลุยเลยไหมอือหรือว่าจะไปทานข้าวข้างนอก เชฟบอกว่าทำสองอย่างเลยไม่ก็ลุยครัวก่อนมื้อเที่ยงแล้วก็ ไปทานข้างนอกบ้าน หรือทานข้างนอกบ้านก่อนแล้วก็ลุยครัวทีหลังยังไงก็ตาม Happy Sunday นะครับพบกันใหม่อีกทีอาทิตย์หน้าในรายการ Great Food Good Life by Chef Kani สวัสดีครับ